พอเลยไปเขาก็ด่าผมแล้วผมก็เลยขับรถตามกลับมาเขาก็เดินลงมาแล้วใส่ผมก่อนเลย
พูดไม่จริง
มันก็ขี่รถเลี้ยวจะมาชนรถผมก็บีบแตรดิผมก็ให้ มาหาเรื่องผมอีก แล้วก็ต่อยกันตัวตัวเขาก็ทำแน่แน่นี่ทำมาแน่แน่อย่างงี้ ผมก็วิบดิ
ตั้งแต่ตรงนู้นแล้วพี่ขี่รถมาหาเรื่อง ได้ ไม่ได้นี่ ยังให้มันไป พี่เอากุญแจแล้ว
แล้วโดนอะไรเนี่ย
ล้มน่าจะล้มแล้วก็โดนแข้งนะแข้ง
ครับ
แสดงว่าแตกเยอะไงเลยใช่ไหม เลือดแม่งไหลโชกเลย
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงอันนั้น
ก็ผมขี่รถไปทางโค้งนี่ผมก็ยังอยู่ในเส้นเขาก็อยู่ในเส้นนั่นแหละยังไม่ออกนอกเส้น
อืม
คราวนี้พอเลยไปเขาก็ด่าผมแล้วผมก็เลยขับรถตามกลับมา
แล้วไงต่อ
ก็ไม่มีเลยมาตรงนี้ผมก็จอดรถข้างๆเขาก็เดินลงมาแล้วใส่ผมก่อนเลย
เนี่ย พูดไม่จริงพูดไม่จริง
ขับรถมาจากหนองคายมาถึงวัดนะพี่วัดทางโค้งอ่ะมันก็ขี่รถเลี้ยวจะมาชนรถผมก็บีบแตรดิกลัวบีบแตรผมก็ให้
อ่า
แล้วพอผมขับมาถึงเนี่ยมันเลี้ยวกลับมาหาเรื่องผมอีก
อ่า
แล้วก็ต่อยกันตัวตัว
อ๋อ
แล้วจะมาทางวัดนี่เลยอะ
อ๋อ
ตามโค้งวัดมาเนี่ยตรงมานี่
อ่า อ๋อ
แล้วเขาส่วนไป จะมาล่อผมอีก
อ่า
ดูกับผมต้องผิดดิถ้าชนรถผมมาอ่ะ
อ่าอ๋อ
สมมตินะ
เราบีบแตรแล้วเขาไม่พอใจเหรอ
ได้เลี้ยวก็เลี้ยวมา
อ่า
จะมาล่อผมอีกนะดิจอดว่าไงจอดรถขาดตั้งผมก็จอ
อ่า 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 อ่า
ดรถเอากระจกลง
ครับ
ผมก็ถามว่าทำไม
อ่า
เขาก็ทำแน่แน่นี่ทำมาแน่แน่อย่างงี้
อ่า อ่า
ผมก็วิบดิ
เราต่อยไปเขากี่หมัด
แลกกันไล่บัส
อ๋อเขาก็
แลกกันเขาก็ต่อยผมเนี่ยปูนหมดเลย
อ๋อต่างคนต่างสู้
สู้กัน
อ๋อไม่ใช่เฉพาะเราฝ่ายเดียว
เข้าสู้กับผมถามใครก็ได้ถามหมอก็ได้เนี่ย
เออ
อะไรเนี่ยที่เนี่ย
อ๋อ
หนูต้องไปให้เป่าแอลกอฮอล์
ได้เดี๋ยวผมก็ไม่
หนูติดใจหนูไม่ยอมไปเป่าแอล
ให้เป่าก็ได้เป่าก็ได้แต่ใจจริงผมไม่อยากจะเอาเรื่อง
หนูแฟนหนูไม่ใช่แฟนหนูทำคนเดียว
รู้มันก็ผิดทั้งคู่เข้าใจ
ใช่ผิดทั้งคู่
ถ้าได้ไปอ่ะ
มัน คุณไม่ด่าผมผมก็ไม่กลับมาหรอก
เอาคุยกันก่อนเอาคุยกันก่อน
ไปเป่าแอลกอฮอล์จบ
เออคุยกันก่อนคุยกันก่อน
ไปโรงพัก เออ
มีไหมพี่มีที่เป่าไหมถ้าไม่เป่าถ้าเป่าไม่มีอะไรแล้วผมเอาเรื่องได้ไหม
มีอยู่ด้วย
ไป แล้วเดี๋ยวต้องมาช่วยกันรับผิดชอบนี่ด้วยเพราะมาหาเรื่องเขา
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ